อัศวินหน้าสวยเสิร์ฟมาเอาแล้วครับชัยเกษมต้องเสิร์ฟตีประคองกลับไปก่อนอัศวินหน้าสวยมง หัวเสาครับลูกนี้โอ้โห แกเห็นช่องเลยทีเดียวแล้วฮะเกมรับของทางชัยเกษมนั้นเหลืออยู่คนเดียวเท่านั้นเองครับใส่ไม่ทันครับใส่ไม่ไหวเอาเลยครับชัยเกษมไปที่เซตเตอร์เซตเตอร์ ไปที่บอลเอโอ้โหลูกนี้ฮะบอลหน้า ตีแรงไปหน่อยครับบอลนั้นเหินออกเส้นหลังไป เป็นแต้มของทางอัศวินหน้าสวยเอาแล้วครับชัยเกษมชัยเกษมงัดขึ้นได้ต้องตีประคองกลับไปก่อน โอ้โหลูกนี้ฮะ ลูกตีฉีกที่เราหาดู ไม่ค่อยจะเห็นครับแต่เราเห็นใน ค่ำคืนนี้แน่นอนครับอัศวินหน้าสวยทำให้เห็นแล้วเอาแล้วครับชัยเกษมชัยเกษมลูกนี้ตีตรงลงไปโดยทอม สามสิบแปด สามสิบแปดนั้นอายุนะฮะ หมายเลขที่ใส่นี่ใส่ตามอายุเลยนะครับ
ใครอ่ะ ที่สี่ขวบอ่ะ ยาย
เอาละครับยังสู้กันอยู่ ชัยเกษมโอ้ยลูกนี้ บล็อกนั้นเห็นแล้ว บล็อกเห็นแล้วครับว่าขึ้นช้าครับ
กางเกงขาวเนี่ย
เบอร์สิบสองนี่แกเสียใจครับ ดิ้นหัวฟาดพื้นเลยทีเดียว เอาละครับตั้งเกมกันใหม่ชัยเกษมชัยเกษมลูกนี้เอาแล้วครับลองบล็อกกันไม่ทันชัยเกษมต้องประคองครับลูกนี้โอ้โห แล้วหลุดเสาอากาศไปแล้ว เป็นแต้มของทางอัศวินหน้าสวยครับ ชัยเกษมจะเปลี่ยนมุมก็ยังไม่ผ่านครับโดนไล่บล็อกอยู่ได้ โอ้ยอัศวินหน้าสวย นำไปแปดต่อสามมาแล้วครับชัยเกษมไปที่เซตเตอร์เซตเตอร์เล่นสามเมตรลูกนี้ไม่ผ่านครับ ตีไม่ข้าม เอาแล้วครับโอ้โหลูกนี้ บอลครับล้นไปแล้วโอกาสของอัศวินหน้าสวยติดบล็อกอยู่โอกาสของชัยเกษมครับที่หัวเสาหัวเสายังไล่บล็อกกันได้ครับ หน้าตรงได้ไหมไหลหลังไปโอ้โหลูกนี้ถลำไปเอาตั้งเกมกันใหม่ไปที่หัวเสาเดินลูกนี้ลิเบโรรับได้ครับของทางอัศวินหน้าสวยหัวเสาอีกทีนึงเอาแล้วครับชัยเกษมหมายเลขเก้ารับล้นชัยเกษมอีกทีนึงครับงัดกันขึ้นมาได้ไปที่โอ้ เขาเรียกว่าเติมคำในช่องว่างครับ โอ้ยเกมคู่นี้ น่าดูชมเหมือนกันครับเอาละฮะอัศวินหน้าสวย ชัยเกษมไหลหลังไปเล่นบอลสั้นครับ แต่ยังไม่ผ่านเอาละฮะลูกนี้กรรมการมองแล้วเป็นลูก สองจังหวะครับเป็นลูก double ball double ball กรรมการที่สองต้องเดินไปคุยฮะ ต้องทำความเข้าใจ
แล้วเจมส์จะเซตสองวันทำไมยะ แล้วเจมส์จะเซตสองวันทำไมยะ เออ
อัศวินหน้าสวยเสิร์ฟมาครับ ชัยเกษมครับ เสิร์ฟไปลูกนี้โอ้ตามไม่ทันครับเป็นแต้มของทางชัยเกษมไป
ค่อยคมอะแต่ว่า ออกไปหน่อยเอง
เอาแล้วครับโอกาสโอ้ยลูกนี้ครับ แกเห็นบล็อกไล่ขึ้นมาสองคน แกกะจะไปแหกบล็อกนะครับแต่บอลนั้นเลียดเน็ตไปเป็นแต้มของทางอัศวินหน้าสวย เอาแล้วครับเสิร์ฟมาลูกนี้ ลูกออกครับเป็นแต้มของทางชัยเกษม นี่เป็นวอลเลย์บอลชายคู่แรกโอ้ยลูกนี้ครับแกขึ้นได้สวยจริงๆครับ
หรือฉันจะบอกความจริงกับก๊อตดีว่าฉันชอบก๊อต หรือฉันจะทัก
เป็นแต้มของทางอัศวินหน้าสวย
ฉันจะดีเอ็มก๊อตไป ฉันจะส่งเพลงไปจีบก๊อตทุกวัน
สิบสามต่อเจ็ดเอาแล้วครับโอกาสของทางชัยเกษมชัยเกษมไปที่หัวเสาลูกนี้หนึ่งหนึ่งงัดกลับมาได้ครับอัศวินหน้าสวยอภินสวยโอ้ยรอดติดบล็อกครับไล่บล็อกกันอยู่อัศวินหน้าสวยขึ้นเอาแล้วครับสิบสองชัยเกษมชัยเกษมต้องเล่นบอลยาวแล้วครับให้เหนือบล็อกไว้ก่อนอัศวินหน้าสวยลูกนี้โอ้โหชัยเกษมครับสามสิบแปดตีชดาคอมตีชดาครับลูกนี้
จนกว่าก๊อตจะชอบชะนี แต้มเท่าไหร่อ่ะ
ยืนผิดตำแหน่งฮะ
ห่างห่าง
เป็นแต้มของทาง อัศวินหน้าสวยต้องต้องประคองไปก่อนประคองเอาแล้วฮะโอกาสของอัศวินหน้าสวยเอาแล้วครับ โอกาสมาที่ชัยเกษมชัยเกษมลูกนี้หมายเลขสิบสองครับ แกแก้ตัวเอาไว้ได้ครับ ถ้าแก้ตัวลูกนี้ไม่ได้รอบหน้าแกต้องแก้ผ้าแล้วนะครับหมายเลขสิบสอง
ส่วนนางเอกหนังภาคจีนอะ
เอาแล้วครับลูกนี้เป็น double ball ของทางอัศวินหน้าสวยครับเป็นแต้มของทางชัยเกษม
ไม่เห็นจกมาที่จกใส่ฉันเลย ไม่เห็นจกมาที่จกใส่ฉันเลย
ตีตื้นขึ้นมาเรื่อยๆครับสิบต่อสิบสี่
ใจอ้ำบอกว่าไอ้อ้ำบอกว่าใจเย็นๆมีสติ
ชัยเกษมมีโอกาสหัวเสาลูกนี้โอ้โห แกยืนห่างไปหน่อยครับจังหวะบอลนั้นต่ำไปแล้วเป็นการโฉบครับ บอลออกเส้นหลังไปเป็นแต้มของทางอัศวินหน้าสวยอัศวินหน้าสวยเสิร์ฟมาต่อครับเอาละครับชัยเกษมชัยเกษมลูกนี้เล่นทับบอลครับโอ้ เป็น เขาเรียกว่าเป็นการมองเกมออกความ ชาญฉลาดครับไหวพริบของ ผู้เล่น ตำแหน่งเซตเตอร์ครับลูกนี้ ชัยเกษมเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามเองครับโอ้ น่าเสียดายฮะ ชัยเกษมไปที่หัวเสาลูกนี้แหกบล็อกลงไม่ได้แต่ว่างัดกลับมาได้ครับของทาง โอ้เสียไปเองครับอัศวินหน้าสวย ลูกนี้ได้กะจังหวะพลาดไปหน่อยครับชัยเกษมเสิร์ฟต่อ เอาแล้วครับอัศวินหน้าสวยเล่นมากลางลูกนี้โอ้โหบอกแล้วฉีกซ้ายฉีกซ้ายฉีกขวาเล่นได้ครับถ้าบล็อกไม่ไม่ทันถ้าบล็อกแล้วไม่ทันโอกาสเป็นแต้มสูงเลยทีเดียวฮะ
เยคนสวยลงไปเสิร์ฟแล้ว
อัศวินสวยเสิร์ฟมา ชัยเกษมไปที่เซตเตอร์ครับไหลหลังไปให้กับสิบห้าสิบสาม แม่ลูกนี้บอลลึกไปหน่อยครับออกเส้นหลังไป ต้องขอ ขอเวลานอกครับ
เหมือนพี่เนเลยแต่แต่ไม่ชอบหน้าเขาก็เพราะว่าหน้าเหมือนพี่เนแล้วนะ แต่ว่าหน้าเหมือนพี่เนเลยอะไม่เหมือนไม่เหมือนนะพี่ทีมอะพอ มีใครเปลี่ยนยังแล้วผมไม่อะ
กำลังมัดใหม่
เฮ้ยแต่พี่เกตผิดแต่น่าจะผมเพราะว่าผมพี่เกตเยอะเยอะเลย ผมพี่เกตเยอะๆผมจะอ้ำผมยาว
ฉันไม่อยากมองเจอหน้ามันเลยไอ้เหี้ยกูก็ต้องถ่ายคลิป
อาหันไปก็จะแบบโต๊ะไปแบบตรงข้ามเลยอะ พี่เกตโดนสมพงกันปะ
หน้าเหมือนหี
อะไร อย่าเดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวเอาไปลง ยูทูบ
ยูทูบแบนเลยค่ะ
อะไรลงแค่นี้แหละจะถ่ายรูปก่อน
กล้องสดมีเบอร์ตอนนี้เลยป่ะกูจะเบลอร์
เอาไปตัดให้หน่อยได้ปะ
เอาชมเกมกันต่อครับชัยเกษมอัศวินหน้าสวยโอ้ยชัยเกษมลูกนี้ครับเขาเรียกว่าลูกฉวยโอกาส
กี่โมงแล้วตัว
อ่า
สามทุ่มห้า
เป็นแต้มของทางชัยเกษมครับ ชัยเกษมเสิร์ฟไม่ข้ามครับลูกนี้เป็นแต้มของทางอัศวินหน้าสวยไป
ไอ้ยายอ้ำลงหลังแล้วไหม
อัศวินหน้าสวยขึ้นนำไปแล้วครับยี่สิบต่อสิบสาม
ทำไมพี่โจ๊กไม่เป็นยายอ้ำวะ
พอเยอ้ำรับดี
ชัยเกษมเอาแล้วครับลูกนี้จะเล่นบอลเอแต่ไม่ผ่านครับตีไม่ข้ามเน็ตเอง
มันตีตอนบอลตกแล้วอะ
โอ้ยเซตเตอร์นั้น ประเคนบอลไม่ถึงมือฮะ อัศวินหน้าสวยเอาโห ลูกนี้ครับชัยเกษมต้องบอกว่ายืนห่างครับ ยืนห่างไปแล้ว อัศวินหน้าสวยเสิร์ฟต่อครับ เกษมอุ้ยต้องมากักกันน้อยหนึ่งครับ ผู้เล่นด้านหลังกับเซตเตอร์เอาแล้วครับอัศวินหน้าสวยลูกนี้ ในจังหวะที่ชัยเกษมยังไม่ได้ยืนตรงตำแหน่งนะฮะ โอ้ชิงไหวชิงพริบกันจริงๆครับอัศวินหน้าสวยเสิร์ฟมา ลูกนี้ยังไม่ผ่านโอ้ยบล็อกคนเดียวเท่านั้นเองครับไล่บล็อกเพียงคนเดียวไล่บล็อกเอได้ฮะลูกนี้ โอ้ยเป็น set point ของทางอัศวินหน้าสวยครับ
นี่เป็นอะไรกันวะ
ลูกนี้บอลนั้นลึกไปหน่อยออกเส้นหลังไปเป็นแต้มของทางชัยเกษมครับ
สายดาวเหรอ่ะ หมีภู
ไม่มีพูดจะจ่ายใคร
ขอดูบอลแรกก่อน
ชัยเกษมเสิร์ฟไปเอาแล้วครับ
กลาง กลางหลัง
ดักไม่ได้สามเมตร ชัยเกษมมีโอกาสที่เซตเตอร์บอลไหลหลังครับลูกนี้โอ้โห ไล่ไม่ทันครับไล่บล็อกไม่ทันจริง
พง
เป็นแต้มของ
นี่นี่นี่ พิมพาเรียกบอลหน่อย
เยเบสเรียกบอลหน่อยเดี๋ยวถ่ายคลิปแล้ว
พี่พัด เร็วดิ แฟนไม่ให้ตีเฉย
ทดสอบ อ้าว ช่างไฟช่างไฟ คุณกรณ์ช่างไฟครับ ตรงขายพวงมาลัยมีไฟช็อต หรือตรงไหน อ่า
พี่บาสอย่าลืมนะ
ตรงเต็นท์ขายพวงมาลัยครับมีกระแสไฟฟ้าช็อต